สวัสดีนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับผู้ชมอยู่กับผมDGHMNนะครับผู้ชม วันนี้เราจะมาดู 9 พลังไททันทั้งหมดนะ ไททันแรกเลยนะมันจะเป็นเอเลนนะครับผมทำแนวนอนนะครับผู้ชมดูดีๆนะ เอาเลย นี่คือเอเลนนะคุณผู้ชม พลังไททัน2นะคุณผู้ชม คือไรเนอร์ ไรเนอร์อยู่นี่ไม่ใช่เหรอโอเค ท่าน3ลิง ท่าน4อาจจะไม่ทันนะเบลทู แต่ท่าน5ผมขอให้เป็นเกลเลียสแล้วกัน พลัง6ท่านเกวียน แล้วพลัง7ไททันคอนสงคราม พลัง8ฟาโก้นะคุณผู้ชม เป็น พลังไททันกาม เป็นไททันกามตัวสุดท้ายของเรื่อง Attack on Titan แล้วนะคุณผู้ชม ที่ได้สืบทอดพลังมาจากเกลเลียส พี่ชายของตัวเองนั่นเอง พี่ชายหล่อไหมล่ะ9ไททันนะคุณผู้ชมผมนับถูกไหมเนี่ย นับดูกัน1 3 4 5 8ไม่นั่ง8อยู่เลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ ผมวาดสำเร็จแล้วนะคุณผู้ชม ตัดไปเลย ก็เสร็จแล้วนะพลังด้านตัว9ก็คือผมรีบร้อนจัดๆนะคุณผู้ชมก็เลยวาดแบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวข้างหน้าผมจะวาดตั้งใจให้คุณผู้ชมดูนะครับบายคลิปนี้ถ้า1